อะไรอ่ะ
มีใคร
อะไรกับฉันนะ น้องซันมา
ซันมันมีจะไปได้ซัน อ่ะเขาปูแล้วแล้ว
เขาได้ปูมันปูผลแล้ว
ปูตายเพราะยังมีแล้วอยู่ผู้ มาขายของช่วยหน่อยยังไม่จัดร้านเลย
เขาจะเขาขายคือข้างหลังบ้าน
ข้างหลังบ้านที่แรกข้างหน้าแต่ข้างหน้า ใครจะอยากได้ลูกหมามั้งอะ
นี่ <laughs> น่ารักแท้สั้น
มันตาบอดแหม
มา เอา
มึงแหน่หกจุด
ซันกินนี่ไหมลูกตะขบ
เฮ้ยไอ้นั่นอยู่ไหน
สั้น
มะพร้าวเด๋มะพร้าวเฮิร์นสุได้อยู่บ่
เป็นอะไรมะพร้าวเลย
มะพร้าวอยู่เฮิร์นเขาอัน คุยุดนั่นละ
มะพร้าวอ่อนนะ
เออ
หาสันหมาพันธุ์เผือกดูน่ารักแท้
เอาพันเขาบอกว่าพันบางแก้วผสม
เขาก็ได้หลายตัวเลย
มันไม่แมนได้หลายตัวมันเป็นโอ้ยมึงจะ <laughs> มึงสำรวจกว่าฮอด
มันมาดูกันเถอะ
อะไรใช่
ไม่ได้กินหรอกเนาะ จองฉันจะไปจะไปล้วงกับเกงเกง
โอ้ยมัน <laughs> ก็เหย แล้ววันนี้ได้กินอะไรปาร์ตี้อะไรมั่งอะเฮ้ย วันนี้อ้วนจะเข้าไป เข้าไปนั่งไลฟ์สดอยู่นู่นเลยไม่ต้องขายหรอกของไลฟ์สดอยู่นู่นแหละ
โอ้ยจะมาไลฟ์สดทำไมซันบอกไม่อยากออกสื่อ ซันงึบปากหน่อยจ้ะ
<laughs>
ปากห้อยนะลูก
มึงจะมาเดินสนามรบอะไรเนี่ย
มาดูสำรวจบ้านเธอ มันนี้
เบิ่งแหน่ ลาวตากพากู
แล้วมันไก่ไปเนี่ยต้องไก่
มันใกล้กูเอาเสาอันนั้นนะมาพู ทำไงได้อยู่คนเดียวต้นเงาะกูเบิ่งแหน่ล้วนมดสิ่งเอ้ยไม่ได้กิน
อีเผือ
มันล้วนมด
อีเผือคือหล่นอ๋อมะมันอะบอมะน้อยๆ
เออมึงไปดูมะม่วงมะม่วงไอ้นั่นน่ะ เนี่ยย่ากูก็โลก
อุ้ยลูกชิตะอุ้ม
โอ้ยกระแดดเห็นเนาะได้ทำมือหมดเลยนี่น่ะ
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด
ฉันมาตั้งแต่สิบเก้าคนเออถ้าเราใช้ฟีดอันเก่าอยู่กันโทรหาพี่เห็นน้องปามนะ
ไม่ไม่ไม่เธออย่าโทรเฟซดิไลน์ดิฉันไม่ได้เล่นเฟซ นี่มะม่วงฉันน่ะ
ไหนอะไม่เห็นมีลูกสักลูก
นี่
เอามาโมเฟยนี่นะ
จัก
อะคักแท้
มะม่วงหอยยักษ์
อ่ามันต้องรอให้มันสุกว่ายังไง
เออเดี๋ยวจะให้จะให้ซันกินก่อนนะแต่ว่ากันเฮ้ยอีแต้มเอาไปกินแล้วฮะ
อ่ะสองเหลือสองหน่วยไปเลย
โอ้
มะม่วงอะไรเนี่ยเธอต้องเอาเอาต้องตอนกิ่งไปเลยเฮ้ย
ตอนทำไมมะม่วงแต่ว่าบ้านเราเรียกว่าเป็นมะม่วงแอปเปิ้ล
เธอเคยกินอยู่บ่ครั้งแรก
ไม่ไม่เคยกินเพราะว่าเคยกินอยู่บ้านอันบ้านเพนหรือว่าเออสุกถามว่ามันเนื้ออร่อยไหมมัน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 ก็ไม่ได้ค่อยอร่อยนะ
ก็อย่างเนื้อหลายนะเฮ้ยเนาะ มะม่วงอะไรเนี่ย
เนี่ย
แอปเปิล
มะม่วงแอปเปิ้ล
เปิล
โอมก๋วย อะโวคาโดบางแน่ละมุนก็ตาย โอ้ย
อะโวคาโดเธอได้อะโวคาโดบอก
เมค่ะเป็นแล้วลูกนึงแล้วก็ได้กินแล้วต้นนี้แหละ
นี่เหรออะโวคาโด
เออแต่ย่าก็ยังไม่ตัดอยู่ว่ะ
ได้หลายอย่างเลยเนาะนี่เอ๊ะเฮ้ยติ
อืมมึงแหน่หกจุดแหละ ระวังหลุมระวังหลุม
ยากเหลือเกินลูกเนี่ย โอ้ยลูกเอ๋ย
มึงแหน่ต้นละมุดกันนานสิ่ง
ลูกเอ๋ย เอ๊ะผมมันคือเป็นอันนั้นมันโฮนแดด
จักมิมีกันเฮาเจอว่ากันนะไซส์เอ็มร้อยอันนั้นเซอร์น่ะนะ แล้วมึงจะไปไหนวันนี้น่ะ มาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้ามึงนี่วันที่เร็วมึงก็มีมาบอกกู
ไปไหน โอ้กันมาแต่เหิง
เฟซนะไม่ต้องโทรมาไม่ได้เล่นเฟซ
อแมนเนี่ยบอกว่าสวยนี่มันคนสวยวันนี้จะไปไหนเหรอเธอ
ไม่ได้ไปไม่ได้ไปเขาบักทนละไปอันนั้น
มันคือสีส้มนี่เอฟเอเนี่ยมันมันมันซีเงี้ยวซะเท่าไหร่
อันอา นี่เอ็นเลสสู
เอ็นเหลืองเขามันเป็นได้ละเอาไปกินมาสั่นละ
ฮะ
เขาเลยไม่ได้หาไม่ได้อยู่หาเพื่อนหาฝูงอยู่ในบ้านนี่เหรอเธอน่ะ
ไม่ฉันก็คือไลฟ์สดขายของอย่างเดียวแต่ว่าช่วงนี้คือเกิดกระแสดราม่าหาเหวอะไรก็ไม่รู้
ดราม่าพูดหรอ
ไม่รู้
ดราม่าอะไรสดเท่าน่ะ
เออดราม่าแบบเรื่องแบบเออนี่ไปวัดไหม เราจะไปวัดกันไหม
ไม่ได้ไปวันนี้เนี่ยเธอตอนเย็นน่ะ พวก อันนั้นเด้อเธอเราไปเยาวซากิน เฮือนเขาอีอุ่ยน่ะมีติเฮ้ย
มีหวยวัดกูไม่รู้เดี๋ยวเราเพื่อกันไป
เอาเขาก็ถือละมันนี่แกสุ
มีเหรอ
ลงเธอละนี่
มึงก็ไปมึงค่อยค่อยเลี้ยงกูทีหลัง
เออเออเออ กันแก ได้กินอึ่งนี่เธอบักอึ่งอำเภอกิน
บ่
ทั้งอึ่งทั้งปลากดเธอเธอ
อืม
มันแบบอ้าไปช่วยอินมามันเนี่ยมันมันตายแล้วบ่เด็กอึ่งกับอะ ไม่เคยเห็นมันจะเถอะ
เห็นอยู่บ่อึกอะ
เห็นเขาเป็นยำงามยำเหอะ
ไปอยู่ในยามงานฮะกูก็อยู่นี่ละ
ซิมมึงดูล่ะ กินไม่เป็นหรือตะกบอ่ะ
เออแต่ก่อนคือจะกินแท้นี่
เธอกินไหม ไอ้คนวันนี้